ได้ทำประกันชีวิตไปไหม
ไม่ได้ทำ
เตรียมไว้เลยอยากเล่นซีรีส์คู่ผมใช่ไหม ยิ้มขนาดนี้น่าจะอยากแน่เลย
โอ้ย ฮอตจริง รู้สึกว่าพวกเราสองคนเล่นได้เข้าขากันสุดๆไปเลยใช่ไหม
สุดสุดเลยอ่ะแบบว่าคือแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่าน
สวัสดีครับผมสกายครับ
สวัสดีครับ ผมนันนี่ครับ พวกเรามาจาก High School Frenemy มิตรภาพ
มิตรภาพคราบศัตรูครับ
กับ Mint Volume ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
ครับและตอนนี้ก็
อยู่กับเกมไหนว่าจะไม่แกล้งกัน
แกล้งกัน
ได้ทำประกันชีวิตไปไหม
ไม่ได้ทำ
เตรียมไว้เลย
แล้วเครื่องนี้มีประกันไหมครับ ก็เตรียมตัวพังเหมือนกันนะ
การมือวางไป
ผมว่ามันต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างอาจจะต้องทำใจให้นิ่ง
นี่เตรียมเลย จะได้แบบว่า
โอ้
<laughs> ได้แบบไม่กระเด็น คุณสกายครับ อยากเล่นซีรีส์คู่ผมใช่ไหม ยิ้มขนาดนี้น่าจะอยากแน่เลย
ครับอยากครับ เลย
เฮ้ย อย่าโกงดิ
นิ้วเลย ช็อต
ช็อตช็อตมันช็อต
เฮ้ย อ้าวอันนี้โดนช็อตแล้วปะ
ช็อต
อ้าวเราจะไม่เจ็บเหรอ
เจ็บ ฝืนไว้ เครื่องนี้มันโกหกเราพูดความจริง ขอถามนานี้ว่ารู้สึกว่าพวกเราสองคนเนี่ยเล่นได้เข้าขากันสุดๆไปเลยใช่ไหม
สุดสุดเลยอ่ะแบบว่าคือแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่าน
ดูเก่งๆนะตอนนี้
เนี่ยเก่งไก่เนี่ย <laughs> มา
<laughs> พร้อมไหม
พร้อมไม่แล้วทำไมผมต้องมาแบบยอมเล่นเกมอะไรนี้ด้วยเนี่ยถ่าย Mint ทั้งวันไม่กลัว กลัวนี่แหละ ถ้าโดนช็อตจะนิ่ง
ฝืนไว้ ช็อตปะ
ช็อตดิ
เฮ้ยมันช็อตทุกครั้งเลยมัน
โอ้โหเฮ้ยมึงไปกดปรับอะไรแรงเพิ่มมาเนี่ย
มา อุ้ย ช็อตจริง
ผมมีคำถาม ถ้าสลับตัวกับใครก็ได้ใน จี เอ็ม ที วี คุณจะสลับตัวกับผมใช่หรือไม่
ผมต้องตอบสวนเพราะที่ผ่านมามันตอบใช่หมดเลยแล้วมันโดนช็อตไม่
ไม่
โอ้บ้าไปแล้วช็อต
แปลว่าคุณอยากสลับตัวกับผมเพราะว่าอะไร
ใช่ เพราะว่านานี้หน้าเล็กครับนานี้เป็นคนที่หน้าเล็กที่สุดในค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี
มึงเคยเอาตลับเมตรวัดเลย
จริง
ไม่เห็นด้วยนะว่าสกายหน้าเล็ก
โอ้โหมามาเทียบเฟรมต่อเฟรมเนี่ยโอ้โห
ไม่มันมีคนหน้าเล็กกว่านี้เยอะแยะครับ
ใครใครพูดชื่อมา
โอ้ยมันเยอะเกิน
ถ่อมตัวถ่อมตัว
ผมว่าลองข้างซ้ายบ้างดีกว่า
เผื่อไฟฟ้าสถิตมันไม่เท่ากัน
โอเคเช็คแล้ว
คุณนานี้ครับ
ครับ
คุณดีใจมากๆตื้นตันใจสุดๆที่วันนี้ได้มาถ่าย Mint Magazine ใช่ไหมครับ
เป็นเกียรติมาก เอาจริงรู้สึกเป็นเกียรติในชีวิตในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่นะผมว่าว่ามันเป็นวันครบรอบของ Mint ด้วย เพราะฉะนั้นนะร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาหน่อย Happy Happy birthday to me
มิน
มาคำถามต่อไปครับ โอเค มาสกายลุย
ลองร้องเพลงไปด้วยไหมเผื่อมันจะได้แบบลดความตื่นเต้น
อย่าอย่าเพิ่งนะหนึ่ง ช็อตก็ช็อตก็ช็อตเถอะเร็ว ช็อตจริงด้วย พี่พี่ซื้อเครื่องอะไรมาเนี่ย
เป็นโปรแกรมอะไรมันมาใหม่วะ
เออ คำถามต่อไปครับคุณสกายมา คิดว่าหลังเสร็จเนี่ยไปหาหมอกันไหมไปตรวจสุขภาพกันโดนช็อตทุกรอบเลย
ไป
คิดว่าคุณสกายหล่อสุดใน จี เอ็ม ที วี จริงไหม
อันดับหนึ่งเลยนะ
เอออันดับหนึ่งเลยอันนั้นคุณให้ใครเป็น number one พูดมาเลย นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
คำถามคืออะไรนะ
คำถามคือคุณยัง
โอ้ย ฮอตจริงเว้ย
อ่ะคุณคิดว่าคุณอ่ะหล่อสุดใน จี เอ็ม ที วี ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no
รู้ <laughs> ใครไม่รู้
โอเค
no
อ่ะแต่แต่คุณต้องมีคนในใจอ่ะเดี๋ยวค่อยตอบหลังโดนช็อตแล้วกัน
ขึ้น โดนช็อต
อ่ะลุย โดนช็อตรู้เลยว่า นี่ถ้ารู้เลยนะวันนี้หลงตัวเองอ่ะรู้เลยนะ เป็นคนสกายเขาคิดว่าตัวเองหล่อสุดใน จี เอ็ม ที วี ครับ
ก็แน่นอนแต่มันพูดไม่ได้ไงพูดออกมามันก็จะดูแบบกระดากปากเครื่องยังบอกเลยว่าผมหล่อที่สุด
อ่า โอ้โห
ใช่ไหมไอ้หนุ่ม
ไอ้นะ
จริงมันก็มีคนหนึ่งที่มันสูสีผมนะขึ้นต้นด้วยตัวเอ็น
นี่
ณนนท์
คำถามต่อไปเลยดีกว่า
อันนี้จะถามแบบความจริงเลย
ได้อ่ะ
ให้มันแบบอ่ะนานี้ก็รู้ว่ามันเป็นความจริงแต่ดูว่าไอ้เครื่องเนี่ยมันจะพูดความจริงหรือโกหก
ได้ครับ
ดีไหม จริงหรือไม่ครับที่คุณนานี้เป็นคนสอนผมว่าวิธีการที่เราจะลดโซเดียมได้เราต้องกินอาหารประเภทหม่าล่าผลไม้แคนตาลูป
เอ้า
ส้ม
จริง
สตรอเบอรี่
จริงคุณ search Google ได้เลย
อันนี้อันนี้ความรู้ล้วนๆนะ
ถูกเอาจริงเวลาคุณจะทำงานอ่ะตอนตกกลางคืนกินเลยกล้วยมันจะดูดโซเดียมคุณออกแล้วคุณก็กินนมตามเข้าไปจริงมันจะดูดโซเดียมแล้วก็ฉี่ออกมาจะขับออกมาได้ดีครับ
และนี่นะครับคือเคล็ดลับหน้า V shape ของนานี้ ความจริงสบายเนี่ยไม่โดนช็อตหรอก
ขอสักครั้งเถอะเอาจริง คือโดนช็อตจนชินแล้วอ่ะ เอ้ยพี่เอาจริงเครื่องมีปัญหา จริงๆนะ
ทุกครั้งเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณสกายครับผมมีอีกหนึ่งคำถาม
ครับ
ถ้าคุณมีโอกาสอีกครั้งในชีวิตเนี่ยคุณอยากจะร่วมงานกับผมอีกใช่หรือไม่ถ้าใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no
Yes yes yes
โอเค วางมือครับ
ผมเปลี่ยนเปลี่ยนข้างบ้างนะ
ถ้าโดนช็อตอีกอ่ะผมบอกเลยว่าใครถ่าย Mint คนต่อไปอ่ะทำประกันรอเลยครับ เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆเอาจริง
เฮ้ยแต่รอบเนี้ยมันช็อตเบาสุดผมว่าแปลว่าใกล้ความจริงสุด
เย้
เอาไปทิ้งเอาจริงๆเอาทิ้ง อันเนี้ยไม่ผ่าน คิว ซี แล้วมันก็ทำให้เราเป็นพวกเด็กเลี้ยงแกะ
ใช่มันทำให้เราดูไม่ดีคือเราตอบจากใจนะครับพวกเราเป็นคน
จริง ซินเซียมาก
จริงใจ
จริงใจจริงจังไม่จ้อจี้
ครับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ
รู้แล้วครับ
ก็พวกเราขอฝากซีรีส์นะครับผลงานตอนนี้ก็มี High School Frenemy นะครับมิตรภาพคาบศัตรู
ครับผมช่วงตุลาคมนี้นะครับเจอกันแน่นอนครับผมก็
ก็ ฝาก Mint Magazine Volume ที่ ยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับครบรอบ สี่ ปีกับพวกเรานานิสกายแล้วก็หลุยส์วิตตอง
ห LouisVuitton ครับ
ถ้าใครอยากมาร่วมเล่นเกมกับเราก็ส่งรายชื่อมาทางอีเมล Mint Magazine เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะ random แล้วก็นะครับเดี๋ยวมานั่งเล่นด้วยกัน แล้วคุณจะรู้ว่าเราเป็นคนจริงใจหรือคนโกหก บ๊ายบายครับ
เย้
เฮ้ย เฮ้ยยัง เมื่อไหร่อ่ะ
จริงป่ะ
มันตกใจอ่ะมัน